ดีค่ะ วันนี้จะเก็บพลูคาวแดง อุ้ย ออกดอกแล้ว นะคะออกดอกแล้วเนี่ย พลูคาวแดงออกดอกแล้วเนี่ยค่ะ สวยเลย ดูสิคะเนี่ย หญ้ามาคลุมเขา ต้นเนี้ยเหมือนต้นผักคราดบ้านเราเลย แต่ไม่รู้ว่าคือต้นอะไร นี่ เริ่มสูงละ นี่ กินกับแกงหน่อไม้อร่อยจังเลย ตรงนี้อีก นี่ ตรงนี้มีไหม เนี่ยเหมือนต้นผักคราด เนี่ยค่ะ เหมือน จะไปเก็บอีกจุดหนึ่ง โอ้ พออากาศร้อนข้างหลังเป็นสีเขียวแล้วค่ะ ตอนอากาศเย็นๆที่เขาเกิดใหม่ๆ ข้างหลังจะเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว นี่จะออกดอกแล้ว ถ้าเก็บแบบเนี้ย เอาใส่ถุงเข้าล้างแล้วเอาใส่ถุงเข้าตู้เย็นน่ะ จะอยู่นาน แต่ถ้าหากเก็บเป็นใบ ก็อยู่ เกือบ3 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าอย่าให้ใบช้ำ นี่จะออกดอกแล้ว นี่ตึงหนืดเนี่ย นี่ก็ส้มกบ ผักแว่นเปรี้ยว ดีนะ ผักนี้แล้วก็สะระแหน่ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดปีตลอดชาติเลย แต่ตรงกันข้ามกับผักชีลาว ผักกาดนั้นยังเกิดขึ้นมาอีกค่ะ แต่ผักชีลาวต้องอ๋อไม่ใช่ ผักชีลาวก็ปลูกครั้งเดียว ผักชีจีนก็ครั้งเดียว แต่ผักแพรวน่ะ ที่ใส่ลาบใส่ซุปหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่ง อันนั้นก็พอถึงหน้าหนาวนั้นตายคือตายสนิทเลยนะคะ ต้องเอามาปลูกใหม่ ยังไม่ลาม โอ้ยเก็บนี่กัน อ๋อเข้ามาตรงนี้นะเนี่ย นี่ลามมาตรงนี้ เก็บกระเทียม เก็บดอกกระเทียม นี่ก็โตแล้วเร็วดอกกระเทียม นี่อีกค่ะ เนี่ย อุ้ยอุ้ยเหยียบเขา โอ้เก็บกระเทียม เก็บดอกกระเทียม ได้กลิ่นยังกับส้มตำไทย <laughs> ดอกกำลังจะออกดอก คิดถึงดงผักคาว ผักพลูคาวที่เคยทำคลิปให้ชมนะคะ ที่เยอะๆนะ ป่านนี้คงเต็มใต้ต้นเมเปิลนั้นน่ะ เยอะเยอะเยอะมากๆเลย แล้วลามจนเจ้าของต้องเอาหินนะคะมากลบ นี่ไง เริ่มออกดอกแล้ว ได้เวลาก็ออกดอก เฮ้ย เดี๋ยวดูดอกอันนี้สิ ใช่แล้วแหละที่ไปเห็นวันนั้นน่ะ ต้องเป็นดอกของอันนี้แน่ๆเลยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเยอะ เป็นสีครีม นี่แดงๆก็ยังมีอยู่ ตอนนี้รู้แล้ว พออากาศร้อน ข้างล่างใต้ใบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ นี่ อร่อยอย่ากินทีเป็นง้างเลย ถ้าวันที่15เนี่ยรถบัสเริ่มวิ่งจริงๆจะดีใจมากเลย จะได้ไปเดินป่าดูเห็ดค่ะ ดู ออกดอก เนี่ยค่ะ เนี่ย เริ่มออกดอกแล้ว อีกพอออกดอกต่อไปก็เป็นฝักเหมือนกับดีปลีเลย เคยทำวิดีโอถามตั้งแต่ตอนอยู่ upstate ค่ะ ถามใน Facebook เนาะว่า เมล็ดคือไม่รู้จะเรียกยังไง เรียกว่าฝักดีกว่าค่ะ ว่าฝักอันนี้กินได้ไหมไม่มีใครรู้เลย แต่ก็ลองกิน <laughs> ปีหน้านี่คงจะเยอะมากเลย ปีที่แล้วไม่เยอะแบบนี้นะคะ ปีก่อนยิ่งมีอยู่ไม่กี่ต้นเลยปีก่อน โอ้ย แบบนี้ต้องเอาไปปลูกแล้ว ถ้ามีรากติดมา เยอะนะคะคุณข้างหลังน่ะ วันนี้วันจันทร์ เพื่อนรุ่นพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกันนะคะ เมื่อวันก่อน เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดลูกสาวเขา เขามีลูกสาวคนเดียว แต่พี่เขาไปจัดงานให้วันก่อน พี่เขาบอกคนที่มาในงานต้องมาได้กี่คนไม่รู้ จำไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าหากจัดนอกบ้านมาได้25คนหรือไง จำไม่ได้โทษทีนะคะ เค้กนั้นก็ต้องไม่ใช้วิธีเอาปากเป่า เอาทำยังไงไม่รู้ลืมแล้วที่พี่เขาเล่าให้ฟัง ไม่เอาปากเป่านะคะ กินหมดเนี่ยก้านนี้ก็กินมาตรงนี้ คราวนี้ไม่เก็บเป็นใบๆแล้ว เด็ดเป็นยอดๆไปแบบนี้เลย คิดว่าไม่นานค่ะ เข้ามาถอน เพราะว่าตึงหนืดเริ่มเหี่ยวแล้ว ถอนออกเหลือแต่ดิน บางทีเก็บแบบนี้สนุกกว่าเก็บที่เยอะๆ ที่เหมือนกับเก็บง่ายๆนะคะ เก็บแบบนี้มันสนุกดี ตรงนั้นเป็นขี้นก เมื่อกี้ไม่เห็นอันนี้ โอ้ <laughs> ซุกเยอะเยอะตอนนี้ก็กำลังเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ เต็มไปหมดเลย โอ้ต้นนี้กำลังจะเลื้อยเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ ที่เขาเอาไปขายเนี่ยเขา จะตัดเป็นยาวๆแบบเนี้ย โอ้ยตึงหนึ่งอันเนี้ย นี่ตรงนี้ยังมีนะเนี่ยที่สูงๆนี่ไง เมื่อวานนี้บอกให้พี่เขาไปดูเห็ดว่า เห็ดมันปูเหลืองนะโอ้ยโทษนะคะเกิดหรือยัง พี่เขาบอกยังไม่มีสักดอกหนึ่งค่ะ แล้วพี่เขาก็เจอ แค่เห็ดปวกกวางเท่านั้นเอง ดูงามอย่างเงี้ย อ๋อค่ะดอกมะระ แถวนี้ไม่มีมะระค่ะ มันจะมีก็อยู่ตามสวนคนปลูก เนี่ยเหมือนผักบุ้งเลย เนี่ยค่ะดูสิดูซุป เก็บต่อยังไม่หมด ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สวยจัง ดูนะคะ มุดอยู่ตรงเนี้ย สวยนะเนี่ย เนี่ยกินได้ทั้ง จะเรียกก้านก็ไม่ได้ไม่รู้จะเรียกอะไร นี่อ้าวตรงนี้ยังไม่เก็บอีกเหรอเนี่ย นี่ เป็นอันว่าปีนี้ไม่ได้กินดอกแคฝรั่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ไม่ชอบอยู่แล้วมันหอม แกงแล้วมันจะมีกลิ่นหอม หอมเหมือนกับใส่น้ำหอมเลยค่ะ หวานอร่อยก็จริงแต่ว่ามันหอม เสียงรถหวอ จากฝั่งแมนฮัตตัน อุ้ย อุ้ยตกใจเลย โอ้ มันมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะแกจะจูงหมามาฝึกอยู่ตรงนี้โทษนะคะ ตกใจเลยแล้วหมาเราก็ไปเห่าเขา เนี่ยหมาน้อยของพวกเราเนี่ย ไม่ดีแบบเนี้ยไปเห่า โหดูอันเนี้ย งามจัง เมื่อคืนเนี้ยเขาจุดพลุ จุดตั้งหลายดอกนะคะพลุน่ะ พอเดินออกมาดู <laughs> ไม่ทันเป็นคนที่ชอบดูพลุ แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดเนื่องในอะไร จุดเสร็จแล้วเอาสักเดี๋ยว จุดอีกเดินมาอีกก็ไม่ทันอีก <laughs> จะรอดูว่าอีกนานจะอีกแค่ไหนเขาจะมาถอนทิ้ง ขอเขาอย่าถอนเลยค่ะ ปล่อยไว้รกๆแบบเนี้ย อุ้ย16 นาทีแล้วนะเนี่ย โห ตรงนี้ยิ่งงาม เฮ้ย เจ้าหนามนี่ ก็ผักเสี้ยนค่ะ อันนี้ผักกาดหอม ผักกาดหอมป่า อันนี้ก็ แดนเดไลออนเขี้ยวสิงโตแดง ปีนี้ยังไม่ได้เก็บไปชิมเลย ยังไม่ได้เก็บไปกินเลยค่ะ มันจะมีวิดีโออยู่หลายวิดีโอค่ะ เพิ่งจะเข้าไป YouTube Studio ทางคอมพิวเตอร์เมื่อวานเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายวิดีโอ มีอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะต่ำกว่า 5 วิดีโอ มันจะเป็นสีแดงค่ะ เขาก็เขียนบอกว่า วิดีโอความยาวเกินกำหนด แล้วก็แต่ไม่รู้ว่า YouTube delete ออกหรือว่าเรา delete เอง ไม่รู้ค่ะ ก็เลยว่าไม่รู้ว่ามันอันตรายไหม มันผิดเป็นผิดกฎร้ายแรงไหม แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าหากมันวิดีโอยาวเกิน มันก็โหลดไม่ได้นะคะ แต่ทำไมอันนั้น มันโหลดได้แล้วว่าไม่รู้ว่าใครลบ โอ้ กด YouTube เนี่ยค่ะ ทำช่องโดยที่ไม่ได้ศึกษากฎมาก่อน มันก็ มีปัญหาแบบเนี้ย คลิปนี้ปล่อยยาวไปเลย <laughs> ปล่อยคลิปยาวไปเลย เนี่ยค่ะ ปล่อยไว้ให้เขาสูงสูงโหอันนี้ก็สูงนะ นี่ ยาวแล้ว อยากจะลองเก็บ แต่ขี้เกียจค่ะเหนื่อย มันเหนื่อย อยากจะลองเก็บใบ เขี้ยวสิงโตไปแกงดูสิคะว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า ยังไม่เคย แต่ขี้เกียจแล้วค่ะ สวยนะต้นยา พอละ โอ้ยตรงนี้ เนี่ยค่ะ งาม ดูสิ ที่เด็ดยอดเข้าไปอ่ะ งามมาก ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ